เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับผมสิภพ Channel 2 เดือนแล้วนะครับสำหรับการเพาะเมล็ดบอนสีลูกไม้ นี่ครับอัตราการงอก ผมเพาะไป20 เมล็ด งอกประมาณ 15-16 ก็ถือว่าไม่เร็วเลยนะครับ แล้วก็มีบางต้นที่ยังเพิ่งงอกก็มีนะครับ ส่วนไอ้ต้นที่โตแล้วผมจะทำการย้าย มาลงปลูกในกระถางนะครับ โดยเราเตรียม มะพร้าวสับ นะครับ ที่แช่น้ำไล่สารแทนนินออกแล้วนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เพื่อนๆ จนน้ำใสนะครับ แล้วเราก็ต้องเตรียมดินปลูกนะครับ ส่วนผมใช้ดินปลูกอย่างนี้ครับ ดินพร้อมปลูกนะครับ ของดินแคสเตอร์ครับ หาซื้อได้ ทางเน็ตนะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณา ครับต่อไปเราทำการ ย้ายต้นกล้ามาที่กระถางเพาะ เมล็ดครับ ส่วนกระถางนี้ผมทำเองนะครับ เจาะรูข้างล่าง แล้วก็หาวัสดุ ที่เราไม่ได้ใช้มา DIY เอานะครับ อันนี้ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ปุ๋ยมะพร้าวสับประมาณ1/3หรือไม่ก็ครึ่งกระถางก็ได้นะครับ แล้วก็เตรียมดินลงไป อันนี้เรามาทำการย้ายครับ ผมก็จะเอาดิน ที่เพาะ เมล็ดไปด้วยสักส่วนหนึ่งนะครับ เราค่อยๆแซะนะครับ อย่าไปโดนรากเขา นี่ครับ ก็จะได้รากมาด้วย สาเหตุที่เราตัดหน้าดินมาอย่างนี้ก็คือ ทำให้เขาหยุดการเติบโต ให้น้อยที่สุดนะครับ ไม่ให้ชะงัก ให้เขาค่อยๆปรับตัวกับดินเพาะปลูกใหม่ๆนะครับ ถ้าเขาพร้อมเรารากเขาจะทะลุลงไปในดิน ที่เราเตรียมไว้ใหม่ นี่ครับทำการย้ายเรียบร้อยครับ ต้นแรก หลังจากนั้นเราก็ทำการย้ายต้นที่พร้อม ย้ายกระถางครับ ต่อไปก็ทำการวิธีการเดียวกันนะครับ เราก็เอาเขาไปไว้ ที่แดด รำไรนะครับไม่โดนแดดโดยตรงนะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ครับหลังจากเราทำการย้ายกระถางเมล็ด เพาะบอนสีลูกไม้นะครับ เราก็มา ไว้ในที่ร่มนะครับ แล้วก็แช่น้ำไว้ ใต้กระถางนี้ครับ ให้มีความชุ่มชื้นแล้วก็ให้โดน อย่าให้โดนแดด จัดนะครับให้อยู่ในชายคาบ้านครับ นี่ครับ พอดีกระถางหมดเดี๋ยวผมก็มาทำกระถางเพิ่ม กระถาง DIY ได้แค่6ต้น ที่เหลือเราจะมาทำการย้ายวันหลังนะครับ ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ